สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการเติมน้ำมันรถ ในประเทศออสเตรเลียกันนะคะ ที่ปั๊มจะไม่มีพนักงาน
Darling,
ในการเติมน้ำมันรถให้นะคะ เราจะทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
darling.
กดหัวจ่ายเอง เลือกน้ำมันเอง นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปในร้าน
Hey, charcoal.
สะดวกซื้อนะคะ เพื่อไปจ่ายเงินค่ะ ในร้านเขาก็มีทุกอย่างเลยเหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราเลยนะ
Oh.
คะ
Do you like ice cream?
จะมีไอศกรีม เนี่ยค่ะ แมกนัมก็มีนะคะ
Can you use better?
115 บาทค่ะ ซึ่งแพงกว่าบ้านเราเนาะ จะมีหลายๆยี่ห้อ หลายๆรสชาติเลยนะคะ มีโดนัท ด้วยนะคะ แล้วก็พาย นี่ก็จะเป็นพวก ชีส นี่เครื่องดื่มค่ะ พวกเครื่องดื่ม น้ำอัดลม น้ำเปล่า ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะดีไปอย่างหนึ่งคือเราสามารถดื่มน้ำ จากก๊อกได้เลยนะคะ เพราะว่าเขากรองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถดื่มได้เลย ใช้น้ำ จากน้ำก๊อกนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีเหมือนกับเซเว่นบ้านเราเลยนะคะ มีทุกอย่างเลย ส่วนของเล่นค่ะ อาหารสัตว์ค่ะ น้ำอัดลม แล้วก็พวกกาแฟ น้ำตาล พวกบะหมี่สำเร็จรูป ช็อกโกแลต ขนมปัง ขนมซีเรียลพวกเนี้ยค่ะ นี่จะเป็นพวกขนมนะคะแต่บอกไว้ก่อนนะคะ
Nothing.
ขนมที่นี่ไม่อร่อยค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ นี่ กระทิงแดงก็มีนะคะ Red Bull ขนมเจลลี่ค่ะ ช็อกโกแลต ที่เด็กๆชอบกินกันนะคะ M&M เหมือนกับบ้านเราเลย นม พวกนม พวก
No.
ของ น้ำอัดลมพวกนี้ค่ะ ช็อกโกแลตเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ ช็อกโกแลตเนี่ย แต่ช็อกโกแลตที่นี่อร่อยนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ เราก็จะมาจ่ายเงิน ตรงหน้าแคชเชียร์อย่างนี้เลย นี่ นี่นะคะเราก็ลองชิมไอศครีมที่เราซื้อมานะคะ
คล้ายๆสิ
ราคาเท่ากับ
ไอศครีม
ตัว แมกนัมเลยนะคะ
เหมือนกับ
อร่อยมากเหมือนกันค่ะ
แมกนัม
อร่อยเหมือนกับแมกนัมค่ะ
อันนี้คือนุ่มๆ
รสชาติดีเลย
Which one do you like?
Yellow colour.
อร่อยนะคะไอศครีม
$5 ประมาณ 100กว่าบาทค่ะ
เป็นไฟรายจากแมคโดนัลล์
เฟรนช์ฟรายนะคะ
ไม่กรอบ
เฟรน ช์ฟรายที่นี่ก็
You like it?
Yeah.
Yeah.
ของ แมคโดนัลล์นะคะ ไม่ค่อยอร่อยเท่า ไหร่
You like it, darling.
เพราะเขาทอดไม่ ค่อยกรอบค่ะ
The crispy side's more yummy than the other side.
อือ มีสองรส
Your line's a bit crispy.
ไม่ค่อยไอ้สับ
กินเฟรนช์ฟรายกับไอศกรีมก็
แมกนัมที่นี่
เข้ากันดีนะคะ อร่อยดีค่ะ
ราคาประมาณ110 บาท 110 บาท บ้านเรา40 บาท Here in Thailand Magnum ice cream 40 baht in Thailand. This is here $5, 110 baht about that. You know Magnum, Magnum.
Like, yeah.
Yeah.
How much?
40 baht. Here $5, 110 baht.
Yeah.
But this one I think similar Magnum.
Yeah.
แต่อันนี้ รสชาติเหมือนกับแมกนัมเลย
Want to finish up?
How much this one?
$5. That's because garage expensive though.
Same. ราคาเท่ากับแมกนัมเหมือนกันแต่รสชาติเหมือนกัน